ค่ะสวัสดีเด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะกับครูออนอุมาขานคำภาหรือว่าครูไก่นะคะค่ะวันนี้ครูไก่นะคะก็จะมาสอนนักเรียนในรายวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษนะคะชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สามนะคะเรามาดูกันว่าวันนี้ครูไก่จะสอนเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กบนะคะอ่าถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยค่ะ มาตราแม่กบนะคะอ่ะแม่กบคือพยัญชนะที่อ่านออกเสียงบอใบไม้ตัวสะกดในแม่กบมีเจ็ดตัวได้แก่บอใบไม้ปอปลา ผอผึ้งฝอฝา พอพานฟอฟัน พอสำเภาค่ะ ค่ะและครูมีร้อยกองท่องจำมาฝากนักเรียนนะคะให้นักเรียนท่องไปพร้อมกันกับคุณครูและจำให้ได้นะคะถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ บอใบไม้หล่นมาบนปอปลา ผอผึ้งบินมาฝอฝาข้างหลัง พอพานบ้านเราพอสำเภามีถัง ฟอฟันเสียวจังตั้งใจจำเอ่ยอ่ะเป็นยังไงบ้างคะร้อยกองท่องจำให้นักเรียนนะคะท่องอีกรอบหนึ่งให้จำให้ได้นะคะแล้วก็ฝึกนะคะฝึกอ่านด้วยตัวเองนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำที่มีตัวสะกดในแม่กบนะคะครูขอให้นักเรียนนะคะอ่านตามครูหนึ่งรอบแล้วก็ฝึกอ่านด้วยตัวเองอีกหนึ่งรอบนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคำที่หนึ่งกันเลยค่ะ อีศบอ่านว่าอีศบ เคารพอ่านว่าเคารพ ทวีปอ่านว่าทวีป โทรศัพท์อ่านว่าโทรศัพท์ ภาพยนตร์อ่านว่าภาพยนตร์ แอปเปิ้ลอ่านว่าแอปเปิ้ล ธูปเทียนอ่านว่าธูปเทียน อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆนะคะครูขอให้นักเรียนนะคะกลับย้อนไปอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะเพื่อฝึกฝนในการอ่านคำในมาตราแม่กบนะคะ ค่ะและในแม่กบนะคะก็จะสะกดด้วยบอใบไม้ปอปลาผอผึ้งฝอฝา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภารวมทั้งหมดมีเจ็ดตัวนะคะ ครูก็ขอให้นักเรียนนะคะ ฝึกฝนด้วยตนเอง ตั้งใจเรียนและรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูไก่ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ให้ความร่วมมือมาก แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ